ติดตั้งเข้าไปนะครับชุดแต่งตัวนี้เขาเรียกว่าสกู๊ปนะฮะสกู๊ปฝากระโปรงนะครับตัวนี้ก็จะมีแบบให้เลือกก็คือแบบนี้ก็คือตัวฟิตนั่นเองนะครับก็จะเป็นตัวสกู๊ปใหญ่นะครับมีรูปม้ารูปกระทิงออฟเซ็ตของเขาเนี่ยอยู่ที่ลบยี่สิบสี่ครับก็กำลังดีไม่ล้นมากนะครับมาพร้อมกับยางไทยครับตัวนี้เป็นยางแอมขนาดซีรีส์ยางเนี่ยจะใหญ่หน่อยนะครับจะเป็น สามสิบสาม Cobra Warrior นะครับแทนไม่หลุดเลยนะครับจะรวยขนาดไหนเป็น roll bar สั้นครับแล้วก็มีตะแกรงรังผึ้งนะครับพร้อมด้วยตัวอักษรแฮมเมอร์ด้านหลังมีไฟเบรกดวงที่สามครับติดตั้งเข้ามาให้ตรงนี้เลยก็ไฟท้ายนะครับที่ตกแต่งเพิ่มเติมเข้ามาเดิมๆไฟท้ายเนี่ยจะไม่มีตัวครอบพลาสติกตัวนี้นะฮะตัวนี้ก็เป็นตัวที่โรงงานดีไซน์มาใหม่นะครับแล้วก็เข้ารูปกับตัวไฟท้ายของ Next Gen
ได้ได้โอเคว่าอะไร สวัสดีครับผม สวัสดีแฟนเพจ ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ by เต๋าฟอร์ดนะครับ และแฟนเพจใน YouTube นะฮะเต๋าฟอร์ดออโต้คาร์สำหรับวันนี้นะครับ เต๋าพามาบุกโรงแต่งนะครับ วันนี้มีอะไรนะครับ จะมีชุดแต่งของ Next Gen Ranger สำหรับพี่ๆท่านไหนเนี่ยดู Next Gen Ranger อยู่อยากจะรู้ว่าชุดแต่งเนี่ยครับมีอะไรบ้างและเขาแต่งกันแบบไหน เดี๋ยวเต๋าพาไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวพาไปดูกันคันหลังก่อนเลยนะครับ คันหลังจะเป็นตัวสปอร์ตนะครับขับสอง คันนี้ก็ตกแต่งนะครับกำลังแต่งเลยนะครับ ตอนนี้พี่ปิ๊งกำลังปาดซุ้มให้ลูกค้า เดี๋ยวเต๋าพามาชมตัวด้านหน้ากันก่อนเลยครับว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะสำหรับด้านบนนะครับ ตัวนี้ติดตั้งเข้าไปนะครับ ชุดแต่งตัวนี้เขาเรียกว่าสกู๊ปนะฮะสกู๊ปฝากระโปรงนะครับ ตัวนี้ก็จะมีแบบให้เลือกก็คือแบบนี้ก็คือตัวฟิตนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นตัวสกู๊ปใหญ่นะครับ มีรูปม้ารูปกระทิงรูปแรดนะครับ สามารถเลือกได้นะครับ ด้านหน้าแล้วก็ทำสีได้ด้วยนะครับ และด้านข้างจะขนาบไปด้วยเส้นมิตินูนขึ้นมานะครับ แนวยาวแบบนี้ แล้วก็จะมีตัวตัดเป็นสีดำด้านนะฮะตัวช่องลมด้านบนแล้วก็ด้านข้างครับ ตัวนี้สกู๊ปใหญ่มากนะครับ แล้วก็ตัวกระจังครับ ตัวนี้จะเป็นกระจังตัว Next Gen นะครับ ก็จะเป็นตัว ฟอร์ด นะครับ พร้อมกับตัวตัดสีส้มด้านข้างครับแบบนี้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับมาพร้อมรังผึ้งด้านหลังด้วยนะครับ ตัวนี้ด้านบนครับติดตั้งตัวไฟ สาม จุดนะครับ สีส้มมาให้ด้วยนะครับสำหรับตัวกระจังใหม่ของ Next Gen นะครับ ชุดแต่งหล่อมากๆสำหรับเซตนี้นะครับผม ส่วนตัวด้านหน้านะครับมาดูฝั่งนี้แล้วกันนะฮะสำหรับด้านหน้าตัวนี้ครับติดตั้งตัวไฟหน้าตัวนี้จะเป็นตัวครอบไฟนะครับ ตัวนี้ก็ติดตั้งเข้ามานะครับ จะเป็นตัวครอบไฟตรงรุ่นเลยนะครับ จะครอบตัวไฟหน้านะครับ ด้านข้างเนี่ยนะครับเข้ารูปพอดีเป๊ะเลยนะครับ วันนี้เป็นงานอย่างดีเลยครับที่ติดตั้งเข้ามา และตัวด้านข้างพามาดู ตัวด้านข้างจะเป็นตัวซุ้มล้อครับสำหรับตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อพิเศษนะครับ จะเป็นสีดำเงานะฮะถมดำเงาเข้าไปเลย จากปกติเดิมเนี่ยพี่ๆจะชอบใส่แบบออฟโรดก็คือสีดำด้านนะฮะตัวนี้ก็ติดตั้งเป็นสีดำเงาครับ สามารถเลือกได้นะฮะจะเป็นดำด้านหรือดำเงาแบบเรียบแบบมีหมุดก็สามารถเลือกได้ และตัวล้อแม็กตัวนี้นะครับนิยมแต่งกันมากๆสำหรับขอบ ยี่สิบ อเมริกานะครับ ตัวนี้เป็นงานของ Hostile นะครับงานจากอเมริกาเลยเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ลายสวยๆดุๆแบบนี้ครับ Hostile ตัว H ใหญ่ ๆ แล้วก็ ออฟเซ็ตของเขาเนี่ยอยู่ที่ลบยี่สิบสี่ครับก็กำลังดีไม่ล้นมากนะครับมาพร้อมกับยางไทยครับตัวนี้เป็นยางแอมป์ขนาดซีรีส์ยางเนี่ยจะใหญ่หน่อยนะครับจะเป็น สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ เดี๋ยวพามาดูลายของยางกันหน่อยนะฮะยางยางแอมป์เนี่ยครับลายจะดูอเมริกามากนะครับลายจะสวยมากๆนะครับก็จะเป็นหนอนๆนะครับแบบนี้แล้วก็ความลึกของตัวยางเนี่ยค่อนข้างลึกมากนะครับแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นลายแบบว่าดีไซน์พิเศษนะครับด้านข้างก็จะเป็นแนวยาวตรงนี้นะครับก็จะทำให้ตัวยางดูดุมากๆนะครับมาดูด้านข้างกันหน่อยแต่งอะไรเป็นบ้างนะครับสำหรับชุดแต่งมาดูด้านล่างเลยนะครับตัวนี้จะเป็นตัวบันไดของ Hamer นะครับตัวนี้เอาอันเดิมออกเลยนะครับใส่บันได Hamer เข้าไปนะครับพี่ๆถามว่ามีอะไรให้เลือกอีกเยอะไหมนะครับก็มีนะครับของ Outlander ก็มีนะครับของ ที ที วาย ก็มี ที ดับเบิลยู ไอ ก็มีนะครับสามารถเลือกได้แต่ตัวนี้เป็น Hamer นะครับเป็นรุ่นที่ผมบอกได้เลยว่าหล่อที่สุดก็ว่าได้ดุที่สุดก็ว่าได้มีไฟส่องพื้นมาให้ด้วยนะฮะและที่เพิ่มเติมเข้าไปนะครับตัวนี้จะเป็นเบ้ารองมือเนาะจากเดิมโรงงานไม่มีมาให้นะครับก็ติดเข้าไปให้เป็นเบ้ารองมือมีคำว่า Ranger ด้วยด้านบนนะครับกันศาสตร์อันนี้ก็ติดเสริมเพิ่มเติมเข้ามามาดูด้านหลังฮะด้านหลังก็เสริมเข้ามาเป็นตัว roll bar นะครับ roll bar ตัวนี้เขาเรียกว่า roll bar Warrior นะครับเดี๋ยว pan ให้ดูกันเลยนะครับจะสวยขนาดไหนจะเป็น roll bar สั้นครับแล้วก็มีตะแกรงรังผึ้งนะครับพร้อมด้วยตัวอักษร Hamer ด้านหลังมีไฟเบรกดวงที่สามครับติดตั้งเข้ามาให้ตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็ไฟถอยเชื่อมต่อกับตัว แอล อี ดี สองจุดที่ให้มาด้านหลังด้วยตัวนี้นะครับสำหรับตัว roll bar Hamer Warrior นะครับและที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับติดตั้งเพิ่มเติมเข้ามาสำหรับตัวฝาปิดท้ายกระบะนะครับหรือ roller shutter นั่นเองตัวนี้เป็นตัวปรับไฟฟ้านะครับเป็นรีโมทกดได้เลยสบายมากนะครับเป็นของ Hamer เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ built-in เข้าไปกับตัวครอบกระบะนะครับแน่นแล้วก็ตรงรุ่นพอดีเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญด้านหลังนะครับตกแต่งอะไรนะครับมาดูตรงนี้ก่อนนะฮะตรงนี้จะเป็นตัวครอบไฟท้ายนะครับที่ตกแต่งเพิ่มเติมเข้ามาเดิมๆไฟท้ายเนี่ยจะไม่มีตัวครอบพลาสติกตัวนี้นะฮะตัวนี้ก็เป็นตัวที่โรงงานดีไซน์มาใหม่นะครับแล้วก็เข้ารูปกับตัวไฟท้ายของ Next Gen อย่างดีเลยนะครับแล้วก็ตัวครอบท้ายนะครับโลโก้หล่อๆแบบนี้นะครับก็ครอบให้ตัวรถเนี่ยดูหนาขึ้นแล้วก็ดู ออฟโรดมากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้จะเป็นตัวอักษร F O R D ว้าวโลโก้นะครับหรือพี่ๆไม่ต้องว้าวก็ได้นะครับก็จะมีตัวที่ปิดแผ่นนะครับเต็มไปเลยนะครับแบบนี้ก็มีนะฮะตัวนี้ก็จะทำขอบเป็นสีส้มครับเหมือนตัวกระจังหน้าเลยนะครับตัวนี้ก็สามารถทำสีได้นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับก็จะมีทั้งตัวว้าวและไม่ว้าวนะครับทำสีได้ตัวอักษรนะครับแล้วก็ตัวนูนครับด้านหลังตรงนี้ทำสีได้เหมือนกันสำหรับตัวนูนคำว่า Ranger นะครับติดทับตัวที่เป็นเว้าของตัวฝากระบะนะครับติดเข้าไปเลยก็จะทำให้ตัวอักษรเนี่ยนูนออกมานะครับตัวนี้ก็สามารถเลือกสีได้ครับอยากแต่งแบบไหนก็สามารถเลือกได้นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจเนี่ยนะครับอยากได้รถแต่งหล่อๆนะครับบอกได้เลยว่าเกษตรนวมินทร์ที่นี่ที่เดียวเลยนะครับบอกได้เลยว่าชุดแต่งมีให้เลือกเพียบแล้วก็ทีมงานช่างมืออาชีพอยากมาดูชุดแต่งก่อนหรือว่าอยากมาดูรถก่อนเนี่ยมาได้มีรถให้เลือกแล้วก็ชุดแต่งให้ดูเพียบเลยนะครับสำหรับพี่ท่านไหนสนใจนะครับติดต่อมาในเพจเต๋าฟอร์ดนะครับหรือโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง แปด แปด สาม สอง สี่ นะฮะในเพจเลยหรือใน YouTube นะครับเต๋าฟอร์ดออโต้คาร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน YouTube แล้วก็กดติดตามในเพจ Facebook ให้เต๋าด้วยหากชอบคลิปนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปกับ เซตชุดแต่งกันด้วย ถ้ามีอัปเกรดอัปเดตเมื่อไหร่เดี๋ยวเต๋าพามาชมกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ